ไปได้ประจำหัตถ์ไม้ชมพูลูกเ
ตัวนี้เดี๋ยวมาดูแนวทางซ่อมตรงนี้อีกตัวนะ เป็น
งาผู้ทำแห่งมีอยู่ตั้งหลาย
คาดีไส้ ที่มันใช้ได IR 21844S นะ
มีชัยเอาชนะมารทั้งสี่ได้
ก็มีแต่ที่เป็น IR 1 ตัว
มีความ
2 ตัว
แข็งแรง
นะ 4 ตัว
ในขณะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา
นะ วัดมากวัดน้อย ตัวนี้ทำได้จน 7,000 วัตต์
กับภิกษุสงฆ์ประทับอยู่ที่เมืองนั้น
นะ วัตต์น้อยเป็นพันก็มี สเต็ปหลักการเหมือนกันหมด
ในเวลานั้นท่านพระสารีบุตรสำนัก
นะ เดี๋ยวในงาน
พระ
มาแบบนี้เอาพุทพังมา
พูด ประเทศภิกษุและบำเพ็ญ
IR พังมาแล้วก็จัดการเปลี่ยน IR นะ ตั้งความถี่ให้มันปกติซะก่อน นะ เรามาดูส่วนของอาวุธ อันนี้ปลั๊กไฟมันใช้ได้มาอยู่
ที่เดียว
นะ เราก็ดูปรับแต่งนิดหน่อยเป็นอะไรยังไง
เจ้าสุนัยที่มีคง
วอลลุ่มก็งอกก็แงะอันนั้นไม่ใช่ปัญหา
นั้น ท่าน
ปล่อยไปก่อน
มีความประสงค์ สุโต
เมื่อล้างชิ้นงานให้เกลี้ยงแล้วเดี๋ยวก็จะใส่
ท่านพระสารีบุตรจึงได้ทักษิณาว่าฝ่ายงานทั้งสี่ทราบเรื่องแล้วก็กล่าวพระสงฆ์
เจ้า IR ลงไป นะ อย่าลืมตรวจ พวกไดโอดพวกนี้นะ IR พัง output พัง มันตายแน่นอน องค์ R พวกนี้ไม่เหลือหรอกนะ
ผู้เป็น
ปกติถ้ามันพังมาก ถ้า output พังภาคไฟพังมันต้องยกชุดให้หมดนะ
ผู้บรรทุกน้ำมีอาชีพมากมาย
อันนี้งานซ่อมก็เอาไปตาม
มีปัจจุบันการมากมายหลายอาทิ
สเต็ปตามอาการนั่นก่อนนะ
คนร้อยเป็นพัน ฉะนั้นจึงรู้ว่าเว้นเลยจากท่านคิดว่าแม้สมณะนี้ก็อยู่อย่างนี้
หลังจากเราเปลี่ยน IR ไปเรียบร้อยแล้วนะเนี่ย IR บอร์ดนี้เนี่ย
ว่าเขาไม่ได้อยู่ในอำนาจของท่าน
ลักษณะประมาณนี้นะ ตัวหนึ่งเป็น CS สองข้างนะ
ท่านพระพรหมก็กล่าวถึงความเป็นใหญ่ของตนความมีฤทธิ์ของตน
เปลี่ยนแล้วต้องได้ลูกคลื่นก่อนใส่เฟส on ไว้ ออกมาแล้ว
ตนมีฤทธิ์มากเป็นอย่างมาก
นะหน้าจอ นะ
พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าเรารู้แล้ว
นี่ ฝั่งนี้ก็ต้องมี
พระพรหมทูลถาม
นะ ให้เรียบร้อยก่อนค่อยใส่เฟสเข้าไป
เรารู้อย่าง
นะ
พระทูลถามพระองค์ทรงรู้อย่าง
ป้อนกลับอะไรดูให้เรียบร้อยวงจรมิวจัดการให้เรียบร้อยนะ
ทรงฤทธิ์รู้เดชรู้อำนาจของพระองค์รู้อย่าง
ถ้าขาดสนใส่เข้าไปมันตูม
พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า
นะเข้ามาทำลายตัวเอง
ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ย่อมโคจรส่องสว่างอยู่ด้วยกัน
นะ เดี๋ยวใส่ของก่อน เราใส่เฟสเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปก็
ซึ่งเมื่อเป็น
ดูลูกคลื่นที่จอออนปุ๊บ
แล้ว จะค่อยๆเป็นไปตาม
นะ นี่ทำงานปกติ รอแป๊บนึง นี่ ดังแล้ว
วิชาวิมุตติ
เสร็จสับเรียบร้อยขั้นตอนการซ่อมคดีตัวนี้นะ
เจริญอานาปานสติ เป็นบทแห่งสติปัฏฐานสี่
ก็มีเอาพุทพัง นะ
โพชฌงค์
IR พังนะ มีไดตัวนี้พังอีกหน่อยนึง
วิชชา และวิมุตติบริบูรณ์
นะ ตัวนี้ เดี๋ยวดูอันอื่นกันต่อไปบ้างนะ
ภิกษุทั้งหลาย
ออกเรียบร้อยนะ นี่เทสเสียงนะ ปกตินะ ลูกคลื่นชัดเจนนะ ส่วนหนึ่งไว้ลูกค้าดูแล้วก็ให้คนศึกษาแนวทางซ่อมดูนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปอันต่อไปบ้างนะ อันนี้ไว้เท่านี้ก่อน